สวัสดีครับพบกับมิสเตอร์ตูนอีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวปราจีนบุรีมาดูหิ่งห้อยกัน ส่วนโรงแรมที่เราพักวันนี้ก็จะเป็น โรงแรมไอแร๊พบิท นะครับวันนี้นอนคืนหนึ่ง เดี๋ยว คืนนี้ก็เราก็จะไปดูหิ่งห้อยเดี๋ยวถ่าย รูปหิ่งห้อยมาฝากนะครับ ตรงนี้เราก็ไปเช็คอินก่อน ก็เช็คอินเสร็จแล้วครับ วันนี้เราเช็คอินเสร็จแล้ว ห้องเบอร์นี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปทางเดินก็จะเป็นการใช้ คีย์การ์ดในการที่ใช้ชิปเข้า เดี๋ยวเราไปดูห้องกันก่อนแล้วค่อย กลับมา บรรยากาศครับโรงแรมค่อนข้างใหม่ ที่เราจองไว้จะเป็นห้อง Superior นะครับวิว garden view ถึงแล้วนี่ครับของเรา ก็จะเป็นระบบเสียบการ์ด ติดแล้ว ข้างในห้องก็ไม่มีตู้เสื้อผ้านะครับตามที่เพื่อนๆรีวิวไว้ แล้วก็จะมี ชุดน้ำร้อนนะครับมีกาแฟไว้ให้สองซอง มีผมไว้ให้นะครับมี cotton bud แล้วก็ชุดยาสีฟันแปรงสีฟัน ดูสิในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ตู้เย็นก็จะมี น้ำเปล่า2ขวด ถ้าไม่พอก็ซื้อเพิ่มได้นะครับมีอีก1ขวดอันนี้จ่ายตังค์นะครับ ข้างๆก็จะมี เครื่องดื่มนะครับทั้งแอลกอฮอล์ไม่แอลกอฮอล์ไว้บริการ ก็ราคาประมาณนี้ จะมีโต๊ะใหญ่ๆให้2อันนะมีทีวีให้ มีไดร์เป่าผมสำหรับคุณผู้หญิง ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก อันนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับขนาด king size ห้องค่อนข้างใหม่ครับสะอาดมาก นะครับแอร์เป็นแอร์มิตซูบิชิอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่ง แล้วนี่ก็วิว หลังห้องเรา ก็จะเป็นวิวสวนอยู่ข้างหลัง มีตัวนั่งเล่นอยู่ข้างนอกอยู่1ตัว แล้วก็ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ต่อมารีวิวห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำขนาดกำลังพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไป มีแชมพูครับกับครีมอาบน้ำไว้ให้ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีกระจกนะครับแล้วก็อ่างล้างหน้า มีสุขภัณฑ์ให้ แล้วก็มีสายเช็ดก้นให้ด้วย ก็ใครมาปราจีนบุรีนะครับลองแวะดูที่นี่ได้นะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างดีส่วนที่ผมจองมาก็จะ ติดมาพันนิดๆนะครับพันไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้รวมอาหารเช้าถ้ารวมอาหารเช้าเมื่อกี้เขาแจ้งไว้ว่า ก็เพิ่มอีก90 บาท ตอนเช้าสามารถดูก่อนได้นะครับเขาไม่ได้บังคับให้เรา ซื้อ ก็มีค่ามัดจำกุญแจ500 บาทนะครับจะได้รับคืนเมื่อตอนเราเช็คเอาท์ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวรอไปติดตามดูว่า วันนี้เราจะไปเจอหิ่งห้อยไหม เดี๋ยวติดตามกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะครับ เป็นที่จอดรถค่อนข้างเยอะ เลยนะครับ ส่วนถ้าไม่พอ นะครับข้างในก็จะมีที่จอดรถให้อีกหนึ่งที่ ที่จอดรถก็จะมีห้องน้ำให้บริการตรงนี้ด้วย มือตื้อ มองเห็นไหมนะ ไม่กล้องมองเห็นเราไหม ก็จบไปแล้วครับทริปดูหิ่งห้อยนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรี ก็เดี๋ยวจะมีรูปลงให้ดู หลายรูปอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มาช่วง ปลายกรกฎาแล้วไม่น่าจะมีแล้ว ต้องเป็นช่วงกลางๆมิถุนาน่าจะมีเยอะกว่านี้
มันก็มีแต่น้อยแล้ว
มีแต่ก็น้อยแล้ว
ในช่วงที่ฝนตก
ก็ปีหน้าฟ้าใหม่ลองมาดูกันได้ครับ วันนี้อากาศดีลมเย็นไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ แต่ว่ามาข้างขึ้นก็เลยไม่ค่อยมีน้องก็เลยไม่ค่อยออกมา ก็รอติดตามนะครับว่าเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนกัน ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเช้านี้ที่ปราจีนบุรีเมื่อคืนหลังจากที่เราไปดูหิ่งห้อยแล้ว วันนี้ก็จะพามาดูจุดแลนด์มาร์คสำคัญของปราจีนบุรีทั้ง2-3ที่นะครับก่อนจะเดินทางต่อ ที่แรกก็จะเป็น นะครับผาหินซ้อนนะครับป่าในเมืองเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่ น่ามาแวะนะครับผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันแต่ลองดูว่าจะเป็นไงบ้าง จุดชมวิวผาหินซ้อนครับ ตั้งอยู่โซนใกล้กับตัวเมืองปราจีนบุรี ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณ 13 กิโลนะครับจากตัวปราจีนบุรี จากที่เราออกจากที่พักนะครับ โรงแรมเราไอแร๊พบิทเมื่อวาน ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ อยู่ในเขต อุทยาน ครับ ก็ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีดครับ ทางเดินก็จะมีสะพานไม้ให้ครับ ระวังด้วยนะครับ เพราะค่อนข้างลื่น นิ้วลักอ้อม อ้าว ใครมาสลักไว้ตรงนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงผาหินซ้อนนะครับ มองเห็นรอบๆวิวตัวเมืองปราจีนบุรีเลย
อืมออกดอกหอม
ตรงนี้ก็จะมีแอ่งน้ำอยู่ด้วย น้ำเขียวหมดแล้ว
ดอกอะไรหอม
นี่มีต้นอะไรไม่รู้ครับออกดอกเต็มเลย หอมด้วย
อืมมองดูเหมือนปากนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปจุดถัดไป ถัดไปก็จะเป็นเนินพิศวง เดี๋ยวเราก็จะไปลอง ปล่อยรถ ขึ้นเนินดู โดยไม่เหยียบคันเร่ง แล้วก็เดี๋ยวมีลองเซิร์ฟสเก็ตปล่อยไหลขึ้นไปด้วยดูจะไหลไหม ตรงนี้ก็จะเป็นทาง ที่เราจะไปเนินพิศวงครับทางขึ้น บรรยากาศเงียบมาก ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยยังเช้าอยู่อาจจะยังไม่ค่อยมีใครมา ปกติเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางจักรยานแล้วก็เส้นทางวิ่งครับของคน พื้นที่ ข้างล่างผ่านมาก็มีลานกางเต็นท์ด้วย อีกที่หนึ่งที่เราจะแวะนะครับก็คือ จุดชมวิวเขาอีโต้อีกที่หนึ่ง แลนด์มาร์คอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับเป็น พระพุทธรูป ที่เขาอีโต้ครับ พระองค์ใหญ่มากครับ
เลี้ยวขวา จากนั้น เลี้ยวขวา อีก100 เมตร กลับรถ
ไม่กลับแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นแลนด์มาร์คเราจะมี พระพุทธรูป องค์ใหญ่ ตั้งอยู่บนเขาอีโต้นะครับ เขาอีโต้เป็นอุทยาน นี่ครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ บรรยากาศรอบๆก็ โอ้วิวข้างหลังในวิวสวยมากเลยครับ แล้วก็จะมีที่จอดรถ อยู่รอบๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูองค์พระกัน นี่ก็เป็นองค์พระนะครับที่อยู่ข้างหน้าเรา องค์ใหญ่มาก ก็มองไปที่วิวข้างหลัง ก็จะเป็นวิวตัวเมืองปราจีนบุรี จากนี้เราก็จะไปกันต่อที่ เนินพิศวง อีกประมาณ500 เมตรจากจุดที่เราชมพระครับ
เลี้ยวขวา อีก500 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
บรรยากาศเย็นมากครับ มีนักวิ่งวิ่งประจำอยู่ นี่ครับตามก็จะมีป้ายบอกระหว่างทางเนินพิศวง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นก็จะเห็นว่าเป็นทางเนิน เป็นทางเนิน เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เดี๋ยวจะลองดูปล่อยรถ โดยที่ ไม่ได้ เหยียบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ขอเหยียบเบรกไว้ก่อน นี่เข้าเกียร์ N แล้ว นี่ไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เหยียบอะไรเลย แต่รถก็กำลังไหลขึ้นเนินไป ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วเดี๋ยวต้องขอเหยียบเบรกแป๊บหนึ่ง เพราะถ้าดูจากลักษณะนะครับก็จะเป็นเนิน ขึ้นมาแบบนี้ นะครับตรงที่ผมปล่อยรถไหลขึ้นมาจะอยู่ตรงนู้นนะครับริบๆแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับจนจะมีป้ายจุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ จริงๆเป็นทางถ้าเกิดว่ามองฝั่งนี้ครับจะเป็นเหมือนทางลาด ลงมาแต่ถ้าเกิดมองจากข้างบนเมื่อกี้ มันจะเป็นลักษณะเป็นเนิน นี่ครับก็จะมีจุดสิ้นสุดอยู่ที่นี่ ส่วนตอนนี้ผมก็กำลัง เดินไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ เพื่อเอาเจ้า เซิร์ฟสเก็ตผมลองปล่อยดู ว่า มันจะไหลไปเองจริงไหม เดินมาไกลพอสมควรนะครับตรงนี้ ก็จะมีเส้นนะครับ เป็นเส้นจุดเริ่มต้น นะครับแล้วก็มีป้ายบอกไว้ ลักษณะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเนินขึ้นไป อันนี้ผมก็ตั้งเซิร์ฟสเก็ตผมไว้นะครับเล่นๆยังไม่ได้ทำอะไร พอผมปล่อยมันก็ไหลไปเอง พอผมปล่อยนะครับเซิร์ฟสเก็ตก็จะไหลไปเอง แบบนี้ครับไม่ได้ทำอะไรเลย เร็วด้วยครับ เซิร์ฟสเก็ตผมก็จะไหลไปเรื่อยๆตามเนิน ไสยศาสตร์มีจริงครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไหลขึ้นเนินไปจริงๆนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรกับเซิร์ฟสเก็ตนะครับ control อย่างเดียว เรามาลองดูกันได้ครับ เป็นจังหวัดทางผ่าน หรือเป็นจังหวัดรอง แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจให้เรา ได้มาลองพิสูจน์ลองทดลองดูนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์ ว่าเป็นจริงไหม แต่ผมพิสูจน์ให้แล้วครับว่า มันไหลจริง ตอนนี้เอาซะหอบเลยเพราะระยะทาง เริ่มต้นกันที่สุดไกลอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าทริปต่อไปครับ หรือว่าที่ต่อไปที่ผมจะพาไปที่ไหน